วันนี้อากาศ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิดใครยกมือขึ้นโอ้วันนี้วันเกิดกังหันกังหันกี่ขวบ
สี่ขวบ
ใช่แล้ววันนี้วันเกิดกังหันกังหันสี่ขวบ เดี๋ยวเราจะมาเป่าเค้ก happy birthday กันใช่ไหม มีปาร์ตี้ เอ้า เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลตื่นยัง
หัวดังโป๊กเลยอ่ะ เฮ้ย
พี่ปูถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวเราจะมาเป่าเค้ก happy birthday กันนะ เห็นเค้กของกังหันแล้วใช่ไหม มีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่รู้
เป็นรูปรถตักดินนะวะ เค้กกังหันเป็นรูปรถตักดินด้วย
หันหน้ามาเลยอ่ะนะวะ
ว้า
เอาแค่หนึ่งอันของแรกมา
มาเร็วๆมาเร็ว
มาเร็วๆนาวามานั่งดิ
Happy birthday to you เย้
เออเอาหันเปล่า
อะเป่าแล้วเป่าเลย
หันเปล่าเอ้าเอ้าอีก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 
โอ้โหเอ้าเอ้า
อีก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 
อีก
อ้าว
เย
อ่าใครจะเป่ามาจะจุดอีก
้
แรงดี
ใครเป่าใครจะเป่า
กระ นาวาเป่าไหม
อ่ะนาวามาเป่าเร็ว
อืม โอ้โห วันนี้วันเกิดครบสี่ขวบแล้ว
ใครจะเป่ามั่งเร็วเอ๊ะเดี๋ยวก่อนดิ
เอ้า